โล
สวยอ่ะ
3คือเสื้อ crop
เอากลับเนอะหนูจะได้ซื้อ
ซึ่งจะบอกว่าเสื้อ crop
อ้อมถามดิ CQ เขาเอากลับไหม
ใส่สว่าง ให้เลือก
คือเสื้อของ CQ อ่ะเป็นเสื้อที่ใส่แล้วไม่ร้อนนะอันนี้จริงๆเหมาะกับประเทศไทยมากเพราะเขาทำ
หายเหรอ
ชอบเกงอ่ะ
มาสำหรับประเทศไทยนี่แหละ
เพื่อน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 ดูเสื้อ
สอยเกงเลยลูก
crop ที่พี่ปูพี่แม่บุ๋มเอ้ยพี่บุ๋ม
เนาะ แม่ผมแม่ลี
พี่บุ๋มกับแม่ลีใส่นะคะ ตัวเนี้ย
น่ารักอ่ะ
490 ไป 490 เหลือแค่ 149 บาท
ฮะ
เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นเขาบอกว่าเขาไม่เคยขายราคาถูกเท่านี้เลยเขาให้
แล้วกางเกงอ่ะ
ไลน์นี้เท่านั้น
อุ้ย
เสื้อ crop นะคะ 490 เหลือแค่ 149
ไม่ พี่ปอยพี่ปอยให้ปูมายืนอยู่กับ
ตรงกลางตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
คืออยู่เป็นสเมิร์ฟอะสเมิร์ฟอะ
ปูอยู่ตรงกลางปูอยู่ตรงกลาง
อุ้ยเสือ
สามสาวเหรอ
สเมิร์ฟอยู่ข้างๆไม่เขาคนดี
เออปูทำไมมึงเตี้ยจังวะ
วันนี้แปลก เอาบางโซที่เรากินกันเมื่อวานนะหมดสภาพเลย อุ้ยชอบอะเอาเกงนะกันนะ
เนาะ มันสบายเนาะใช้อะไรอ่ะ
เลิศอะ หนูเอา
ใส่กางเกงตัวนี้
ลูกค้าค่ะ สงสัยจะไม่ได้กลับแล้วนะคะ เนี่ยมีแต่คนจะยึดค่ะ
แม่ 29เองอ่ะแม่ใส่ 29 ได้
เพราะว่าใส่ดี
ใช่สวย
จะบอกทุกคนว่าเสื้อครอป
อันเดียว
วันนี้เรามี3ผลิตภัณฑ์เนาะราคาดีทุกอันแต่เสื้อ crop ราคาดีมาก
อยากได้เสื้อกอล์ฟ
พี่พีคะพูดเข้าอีกสักคนนึงค่ะท่านี้มันไม่ยากนะคะพี่ชี
เปลี่ยนข้าง
พี่พีเหมือนยกดัมเบลเลยค่ะตอนนี้
กันเต็มแล้วก็เปลี่ยนข้าง
เออ
แล้วก็
เออ
แค่นี้เหรอใช่ครับ
ไปค่ะพี่ผมไปค่ะพี่ผมไปค่ะ
พี่พีเข้าอย่างนี้
ซ้ายแล้วก็
ตัวเสื้อที่พี่พีใส่แล้วเหมือนเกาหลีตัวเนี้ยนะคะ999ลดในไลน์นี้เท่านั้น347 บาท
347 บาท
ใช่เป็นเสื้อโปโลนะคะ มี15สีนะคะ เขาเป็นนวัตกรรมที่ไม่มีกลิ่นเหงื่อแล้วก็ไม่เหม็นอับค่ะพี่พีท
ใช่จริงๆแล้วก็เขาบอกว่ามันยับยากมาก
นำเข้าจากญี่ปุ่น
ไหนลองดูซิ
ยับไหมครับ
ตัวนี้จะไม่มีแบคทีเรียนะคะ แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ
อุ้ยไม่ค่อย
ตากในที่ร่ม แล้วก็ไม่ยับนะคะ
จริงๆไม่ยับไม่ได้ถูกใจ
มี ไซส์ใหญ่สุด 48 นิ้วเลยนะคะเพื่อนๆ มี 15 สี
ตกแสลก
999 นะคะ ลดเหลือแค่
แล้วก็ใส่เสื้อสีดำ
347 ที่สุกัสกับพี่พีชใส่
ขอบดำจบ
ใส่
เสียงอะไรเอ่ย
เนาะเลิศแล้วก็
จะบอกว่าตัวเสื้ออย่างที่บอกอะครับว่าวันนี้ราคา